สามัญประจำบ้านตอนเจ็บคอ <coughs> ขอวิธีแก้ด่วน
ว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอท้ายเธอได้ดูเธอก็ได้
สูงกว่านี้
pitch note ขึ้นไปอีกเลย
สูงแบบ เลยเราเป็น rock star เราต้องร้องสูงๆไงมันต่ำๆไม่ได้
อ๋อโอเค เราไปล็อก แหกปาก ได้
นะ
ว่าฉันดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอท้ายเธอได้ดูเธอก็ได้รู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร
แรงอีกแรงอีก เอ้ย เฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยอีกรอบอีกรอบแบบเมื่อกี้นะเอ้ยสูงเมื่อกี้กำลังดีเลยแรงแต่แรงกว่านี้อีก
ไหว ได้ ว่าฉันดูไม่ดี
เออ
ทั้งที่เธอไม่ดูว่าเธอ
เอาต่อนี่ต่อ โอ้
ไม่ไหวแล้ว เสียงหายไปหมดแล้ว
ไปทำอะไรมาวะเนี่ย
อ๋อพอดีเมื่อคืนโดนฝนมาสงสัยหวัดลงคอ มียาแก้อักเสบ ยาแก้อักเสบมีปะ
โอ้มีในกระเป๋าพอดีเลย
อ้าวฟัง
กินให้หมดซองเลยหายแน่
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
เมื่อกี้ที่คุณพยาบาลบอกว่าทำไมผมถึงกินยาแก้อักเสบไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ค่ะ เป็นการใช้ยาที่ไม่ถูกต้องนะคะ หรือที่ทางการแพทย์เราบอกว่าเป็นการใช้ยาที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ การที่อ้อมจะทานยาแก้อักเสบเนี่ย หรือที่เราเรียกกันว่ายาปฏิชีวนะเนี่ย ยากลุ่มนี้เนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แต่การที่อ้อมเป็นหวัด เพราะว่าตากฝนมีไข้นิดๆเจ็บคอเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดจากเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นการที่อ้อมจะไปทานยาปฏิชีวนะเนี่ยไม่ช่วย นอกจากไม่ช่วยแล้วเนี่ย การทานยาปฏิชีวนะเนี่ยเกิดอาการแพ้ได้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยาบางตัวเนี่ยยังมีอาการข้างเคียงด้วย เช่น คลื่นไส้อาเจียน ทำให้ทุกข์ทรมานนอกจากไม่หายแล้วยังจะรู้สึกแย่อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นทานยาพวกนี้ต้องระมัดระวังค่ะ
แล้วผมควรทำยังไงนะครับ
การติดเชื้อจากไวรัสเนี่ยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ 3-5 วันอาการก็จะดีขึ้น แต่อ้อมจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำมากๆ ออกกำลังกายเบาๆ อาการแบบเนี้ยก็จะหายไปภายในระยะเวลาไม่นานนัก แต่ถ้าไม่หายสักทีนึง มีอาการเพิ่มเติมมากขึ้น ต้องไปหาแพทย์แล้วล่ะค่ะ อย่าไปทานยาเองนะคะ
อย่างนี้คุณพยาบาลมีวิธีบรรเทาไหมฮะเพราะพวกผมต้องประกวดพรุ่งนี้แล้วครับ
ประกวดพรุ่งนี้แล้วนะคะ แล้วก็ระคายคอมากด้วย ใช้น้ำมะนาว 1 ช้อนชานะคะ ผสมลงไปในน้ำอุ่น 1 ถ้วยตวง แล้วก็ค่อยๆจิบให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าในน้ำมะนาวเนี่ยมีวิตามินซีค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว วิธีนี้จะช่วยได้ค่ะ
ผมได้ความรู้เจ๋งๆไปใช้เพียบเลยฮะคุณพยาบาล
เห็นไหมคะ ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าดูรายการ
สามัญประจำบ้าน
สามัญประจำบ้าน